สวัสดีครับ วันนี้ก็จะสอนการใช้โปรแกรม Photoshop นะครับเวอร์ชัน ซี เอส หก นะครับ สิ่งที่จะสอนวันนี้ก็คือการสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมา แล้วก็การเซฟนะครับแล้วก็การ Export เป็นไฟล์รูปภาพ เริ่มต้นนะครับ การเปิดโปรแกรมขึ้นมาก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ตามที่เราได้เห็นนะครับ ทีนี้การเปิดไฟล์ใหม่ก็ไปที่ไฟล์นะครับ เมนูไฟล์ข้างบนนะครับ New นะครับ หน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็เป็นหน้าต่างในการเซตขนาดของไฟล์ที่เราจะทำการ สร้างขึ้นนะครับ โดยนะครับช่องแรกก็คือ name ก็คือชื่อนะครับ เราอยากได้ชื่อยังไงนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ช่องต่อมา preset นะครับ ก็คือส่วนที่ ตัวโปรแกรมได้ตั้งค่าไว้แล้วนะครับ ก็จะมี default Photoshop size นะครับ ยู เอส Paper นะครับ International Paper Photo Web Mobile Film นะครับ เราอยากได้ภาพ หรือว่าโปสเตอร์แบบไหนที่เราต้องการเราก็เลือกเอานะครับ ถ้าเอาไปแสดงในเว็บก็ใช้เว็บนะครับ ถ้าเป็นโปสเตอร์หนังหรือว่าเท่ากับขนาดอของขนาดวิดีโอแสดงวิดีโอนะครับ ก็เป็น film and video นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เป็น กระดาษ เอ สี่ นะครับ แล้วก็มาอยู่ที่ International Paper นะครับ ทีนี้ไซส์มันก็จะมีให้เลือกนะครับ เอ สี่ เอ หก เอ ห้า เอ สาม นะครับ เป็นกระดาษมาตรฐานทั่วไปนะครับ ช่องต่อมาคือความกว้างนะครับ ความสูง ตัวนี้หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ ด้านหลังเราเปลี่ยนเป็นเซนติเมตรก็ได้นะครับ นะครับ resolution ก็คือความละเอียดของ ไฟล์ของเรานะครับ ว่าเราจะเอาละเอียดแค่ไหนนะครับ ถ้ายิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะครับ ละเอียดมากแต่ก็จะทำให้ไฟล์มีขนาดใหญ่เห็นไหมครับ ยี่สิบสี่ เมกนะครับ สมมติลดลงเป็น เจ็ดสิบสอง นะครับ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ความ ความเร็วของเครื่องแล้วกันนะครับ ว่าเราชอบแบบไหนนะครับ ถ้าละเอียดมากก็ใส่เยอะๆนะครับ ก็น่าจะ สามร้อย น่าจะเยอะแล้วนะครับ ต่อมา Color Mode นะครับ ก็คือ สีที่เราใช้แสดงนะครับ ก็มี Bitmap Grayscale อาร์ จี บี ซี เอ็ม วาย เค นะครับ สีพวกนี้ผมจะแนะนำแค่ สอง สีก็คือ อาร์ จี บี กับ ซี เอ็ม วาย เค อาร์ จี บี คือสีที่แสดงในจอจอภาพนะครับ จอมือถือ จอคอมพิวเตอร์ จอทีวี ส่วน ซี เอ็ม วาย เค ก็คือสีที่ใช้ในการปริ้นนะครับ ถ้าเราเลือกอที่จะปริ้นนะครับ เราก็ต้องใช้ ซี เอ็ม วาย เค เพราะเวลาการเราออกแบบออกมานะครับ สีที่เราเห็นกับสีที่ปริ้นมันก็จะเหมือนกันนะครับ สมมุติเลือกเป็น อาร์ จี บี แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นกระดาษเราจะใช้กระดาษแบบไหน สีขาวหรือว่าเลือกเป็น background color นะครับ หรือ ทาน transparent นะครับ ก็คือการพื้นหลังโปร่งใสนะครับ ไม่มีพื้นหลัง ปกติก็ใช้สีขาวนะครับ เสร็จแล้วก็ได้แล้วครับ อันนี้คือเซตพื้นฐานในการสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาก็กดโอเค อ่าเราก็จะได้ไฟล์ขนาดตามที่เราเซตขึ้นมาประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าเรามีการปรับแต่งรูปภาพเราเรียบร้อยแล้วนะครับ สมมุติว่าเราเปิดภาพขึ้นมาหรือสร้างไฟล์งานขึ้นมาแล้วตกแต่งเทสีเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเซฟทีนี้นะครับ ขั้นตอนในการเซฟก็คือไปที่ไฟล์ แล้วก็มาที่จะมีเซฟอยู่สองอย่างนะครับ เดี๋ยวผมเลือกเซฟแบบเซฟธรรมดาก่อนนะครับ อ่าเซฟสมมุติเซฟไว้เดสก์ท็อปนะครับ test หนึ่ง test นะครับ ตามชื่อที่เราตั้งตอนแรกนะครับ กดโอเค เสร็จแล้วเราถ้าเรากดเซฟธรรมดาเห็นไหมมันจะไม่มี ถ้าเราไม่มีการปรับแต่ง สมมติเราปรับแต่งแล้วมากดเซฟไหมจะมีให้เราเซฟอ่าสมมติ ผมปรับแต่งเสร็จแล้วนะครับ กดเซฟนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูข้อแตกต่างของ Save As คือการที่เราจะเซฟไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ กด Save As นะครับ แล้วก็สมมติเลือก Desktop นะครับ ถ้าเราอยากเซฟไฟล์ใหม่นะครับ เราตั้งชื่อใหม่อย่างเงี้ยได้นะครับ หรือถ้าใครอยากเซฟทับตัวเดิมก็ได้ด้วยการกดเซฟมันก็จะถามว่า do you want to replace it คือคุณจะแทนที่ไฟล์ที่มีอยู่แล้วไหมนะครับ ก็ถ้าไม่แทนที่เราจะสร้างไฟล์ใหม่เราก็ตั้งชื่อให้มันแตกต่างนะครับเป็น test หนึ่ง save นะครับ กดโอเคนะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น test หนึ่งแต่ว่าไฟล์เดิมที่เราสร้างเมื่อกี้ก็ยังอยู่นะ test ธรรมดานะครับทีนี้ถ้าเราต้องการเปิดไฟล์ test ขึ้นมาก็ไปที่ไฟล์ open นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราเซฟไว้ก็คือ test เห็นไหมครับอ่าก็จะมี test หนึ่งกับ test สองที่เราเซฟไปนะครับอ่าสมมุติว่าทีนี้เราต้องการอ่าเซฟไฟล์ที่เราทำเสร็จแล้วแหละ จะทำเป็นไฟล์รูปภาพออกมาใช้โชว์ใน Facebook ไลน์ หรือว่า Instagram ของเรานะครับ ก็ไปที่ไฟล์นะครับเวอร์ชัน ซี เอส หก จะมีเราอาจจะใช้ตัว Save As ก็ได้นะครับ แล้วก็มาเลือกรูปแบบไฟล์ที่เป็น เจ พี จี นะครับ หรือ พี เอ็น จี นะครับ ถ้าเป็นไฟล์ที่แสดงในเว็บไซต์เราก็ใช้เป็น พี เอ็น จี แล้วกัน แต่ถ้าเป็นไฟล์รูปภาพที่เราอาจจะใช้ปริ้นหรือแสดงทั่วๆไปก็ใช้ เจ พี จี นะครับ ตัวนี้สมมุติผมเลือกเป็น พี เอ็น วาย เอ่อ พี เอ็น จี นะครับ กด Save เราก็เลือกว่าเป็นขนาดใหญ่หรือเล็กนะครับ ก็บอกว่า smallest นะฮะอันนี้มีขนาดแค่นี้อ่า save ก็จะมีเนี่ยนะครับ อันนี้คือไฟล์ที่เราได้ ต่อมาวิธีที่ สอง ก็คือไปที่ไฟล์ Save for Web อันนี้ก็เซฟออกมาเพื่อใช้ในการแสดงในเว็บไซต์นะครับ หน้าตาก็จะไม่เหมือนกับเมื่อกี้นะอ่าทีนี้พอเราได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นการปรับดูมุมมองนะครับ Fit in View อย่างเงี้ยแล้วก็ประเภทของไฟล์เราสามารถเลือกได้นะครับ เป็น GIF เป็น JPEG PNG นะครับ หรือเลือก preset ด้านบนก็ได้นะครับ ปกติก็ใช้เป็น PNG นะครับ ยี่สิบสี่ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกด save นะครับ มันก็จะให้เลือกว่า save ลงตรงไหนอ่า save ลงตรงนี้กด save ถ้ามันมีไฟล์ที่ชื่อเดียวกันอยู่แล้ว มันก็จะถามว่า replace ไฟล์ไหมก็คือแทนที่ไฟล์ไหม ถ้า replace ก็คือ replace ถ้าไม่ replace เราก็ cancel นะครับ cancel ออกแล้วก็มาตั้งชื่อใหม่ เลขสอง หนึ่ง สองอ่ะก็เรียบร้อยนะครับอ่าตัวอย่างที่เราทำไปเมื่อกี้ก็คือการสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมา แล้วก็ save save ก็จะมี save ธรรมดากับ save as นะครับ พอ save หรือทำงานเสร็จแล้วเราอยากได้เป็นไฟล์ที่เป็นรูปภาพเราก็มาที่ save for web หรือใช้ save as ก็ได้นะครับ หมดแค่นี้นะครับ เรื่องที่จะสอนในวันนี้นะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานแล้วกันสำหรับ คนที่เพิ่งเพิ่งจะเรียนรู้การใช้โปรแกรม Photoshop นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชัน ซี เอส หก นะครับ ก็ถ้ามีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อแนะนำก็แนะนำมาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ